นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิมานิ ติสรณะขมนังนิติตัง
อามาคันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุลาเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ใช่ไหม
อุกาสะอุกาสสาพโนพันเตพุทธัญจะวรัญจะสัพพมเทสนังยาจามิอธิปัสสติ ปาริ ธโนทานัง อนุต ตักกริสามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุงสาสมปินิมมิตสาวุทันตังกีเมกัลังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาทิเลขมปิโยจิตสาปาราชิงโกลัมปนาลวกมะขมทัตยากังขันติสุตันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาทิลิงคชวรังอติมาตภูตังทาวากิกากมสนีวสุสานุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภ วตุเตชยมังคลานิอุกิตกาสมติหาตสุขารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอติปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุทรังอิวคาปินิยาจินจายตุตวจนังจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทากิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเกนะสุทัตตาทังพรัมมังวิสุทธิจุตินิติปกาวิธานังญาณาคเกนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐกาทายโยวาจันทินทิเนสรเตมะทันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมยนะสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพ ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสากยานันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปะอาทังโสติ สุขโนสุโมโตจตุยิทังพระมจารีสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทา กินานิปัตตวานลพันตัเท ปทากิเน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปถวายหอไปถวายไปถวายดอก
โอเค
ดีไหมสบายไหม
หลับไหมหลับไหม
เออถูก
โอเคค่ะ นี่โอ้โหแต่ไม่อยากเนาะ
แสดงว่านอนบ่หลับกันคือตาย
น้องเด็กน้องแนมน้องแนมอยู่ สบายจ้ะสบายกับสบาย
อะไรอีกละเวยไป จอจอผู้เบาไหมคะผู้สาว
ก็เหมือนว่า
เข้ากลางอะไรนั่นแหละ เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง นี่อยากออกมาพามาออกน้ำเด้อ